ต่างชาติเตือนค่าเงินบาทของเราไม่ได้อ่อนและหยุดแค่นี้ครับ สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์มีให้เห็นแน่ๆนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda ซี อาร์ วี What Life Truly Means Air Asia ใครๆก็บินได้
ต่างชาติเตือนค่าเงินบาทของเราไม่ได้อ่อนและหยุดแค่นี้ครับ สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์มีให้เห็นแน่ๆนะฮะ ตอนนี้ใครที่เก็บสะสมเงินดอลลาร์ไว้บ้างหรือใครเก็บเงินบาทเอาไว้บ้างหรือใครอาจจะเก็บเงินเยนสำหรับช่วงปลายปีนี้ที่อยากจะไปเที่ยวช่วงเขาเรียกว่าฤดูหนาว winter ไปเดินเหยียบหิมะกรับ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 บางทีก็เป็นปุยนุ่นกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ฮอกไกโดก็ดีหรืออยากจะไปสวิตเซอร์แลนด์นะเก็บเงินเก็บทองกันไว้ใช่ไหมฮะแล้วก็รีบดูอัตราแลกเปลี่ยนกันชนิดแบบวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงกันเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้นี่นะครับต้องดูจังหวะดีๆใครจะซื้อได้ถูกใครจะซื้อได้แพงมันก็อยู่ที่จังหวะการเข้าของการอัตราแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกันครับซึ่งมีการเตือนเกี่ยวกับเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลาในปีนี้โดยเฉพาะในช่วงสองเดือนก่อนหน้านี้และที่เหลือในช่วงของสิ้นปีนี้นะครับ ธนาคารที่มีชื่อว่า อาร์ บี ซี Capital Market เป็นธนาคารชื่อดังนะครับของประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะฮะเป็นธนาคารที่เปิดมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนในสกุลของแถบอาเซียนมาตลอดเวลา หนึ่งในนั้นที่เขาจับอยู่ตลอดเวลาคือค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐล่าสุดเช้าวันนี้อีกแล้วนะฮะ เขาปรับมุมมองใหม่ คือก่อนหน้านี้เนี่ยธนาคาร อาร์ บี ซี Capital Market เนี่ยบอกด้วยซ้ำไปครับว่าเงินบาทเนี่ยนะฮะจะลงไปถึง สามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐโดยเฉพาะในช่วงสิ้นปีนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกมาเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะฮะแต่ทำมาทำไปปรากฏว่ามันมาเร็วกว่าที่เขาคาดถามว่าความแม่นยำในการที่เขาทำนายเอาไว้หรือประเมินไว้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถูกครึ่งหนึ่งคือใช่สามสิบเจ็ดไม่ถูกอยู่อย่างหนึ่งคือมันเร็วกว่าที่เขาคิด แต่ที่นี้เช้าวันนี้ก็ออกรายงานฉบับใหม่ออกมานะฮะบอกว่าในที่สุดเนี่ยค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐจะร่วงลงไปอีกและจะไปแตะถึงระดับที่ทุกคนอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้คือ สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งถ้าหากว่าดูอย่างนี้ก็แสดงว่าเขายังคงมองเป้าไกลจนถึงสิ้นปีนี้ครับว่าจากนี้นี่นะฮะอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมอ่านค่าเงินบาทของสมาคมค้าทองคำเนี่ยวันนี้อยู่ที่ สามสิบหกบาทสี่สิบสองนะฮะถือว่าแข็งขึ้นมาเมื่อเทียบกับสองสัปดาห์ที่แล้วแต่ถ้าเขามองต่อไปว่าสิ้นปีจะเจอ สามสิบแปดบาทห้าสิบเนี่ยคงต้องมีแรงกระแทกที่หนักดุดันมากกว่านี้จึงจะทำให้เกิดการเทขายนะฮะเงินบาทกันแบบชนิดที่ไม่ทิ้งฝุ่นอย่างนี้แหละครับและถ้าอ่อนไปตรงนี้อีกซึ่งทุกวันนี้บาทเทียบดอลลาร์สหรัฐก็กลายเป็นสกุลเงินที่ให้ผลตอบแทนที่ย่ำแย่ที่สุดนะครับรั้งท้ายสุดๆแล้วในตลาดของสกุลเงินเอเชียเกิดใหม่นะฮะที่นี่สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นี่นะครับถ้าเกิดอย่างนั้นจริง ก็เท่ากับว่าเราจะได้เห็นเงินบาทที่อ่อนค่ามากที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปี สาม เดือนหรือตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันหก เป็นต้นมานะครับถามท่านผู้ชมครับว่า เชื่อหรือไม่เชื่อครับเราจะได้เห็นเงินสามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์สิ้นปีนี้ส่งครับใครเชื่อพิมพ์คำว่าเชื่อใครไม่เชื่อพิมพ์คำว่าไม่เชื่อนะครับผมถามท่านผู้ชมครับว่าสิ้นปีนี้สองพันยี่สิบสามหรือสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเราจะได้เห็นเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐอ่อนลงไปแตะสามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์เชื่อหรือไม่เชื่อใครเชื่อพิมพ์เชื่อครับใครไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อแล้วส่งมันเข้ามาเลยนะฮะเราต้องย้อนกลับไปนิดนึงครับว่าธนาคารเขาได้ประเมินอะไรไว้บ้าง สิ่งที่เขามองต่อไปนี่นะครับก็คืออย่างนี้ เมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนถอยไปหน่อย <laughs> ถอยไปนิดหนึ่งยี่สิบกันยายนคนไทยนักธุรกิจนำเข้าส่งออกก็ตกอกตกใจเข้ามาแล้วเพราะว่ายี่สิบกันยายนเนี่ยสามสิบหกบาทสามสิบสี่นะฮะ วันนั้นทุกคนก็อาจจะไม่ได้มองกันหรอกครับว่ามันจะไปถึงสามสิบเจ็ด แต่ว่าสามสิบหกบาทสามสิบสี่แค่นี้ก็ระทึกละเพราะเท่ากับว่าวันที่ยี่สิบกันยายนสามสิบหกบาทสามสิบสี่วันนั้นเงินบาทอ่อนค่ามากที่สุดในรอบสิบเดือนกว่าและพอรายงานฉบับนี้ออกมาในวันที่ยี่สิบกันยายนก็บอกว่าสิ้นปีนี้จะได้เห็นสามสิบเจ็ด สุดท้ายก็คล้อยหลังจากยี่สิบกันยายนมาได้เพียงแค่ประมาณสามวันเท่านั้นสามสิบเจ็ดก็เห็นเลย แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึงสามสิบเจ็ด สิบเอ็ดสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐเสร็จแล้วก็มีการซื้อคืนกลับนะฮะซึ่งก็แน่นอนครับแรงแทรกแซงมีแน่อย่าบอกว่าไม่มีนะฮะ ในขณะเดียวกันอัตราแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับดอลลาร์สหรัฐในตลาดโลกก็เกิดการทำกำไรช่วงสั้นเพราะมีการไล่ราคาของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมยี่สิบเอ็ดกันยายนซึ่งประธานแบงก์ชาติสหรัฐพูดชัดว่า เงินเฟ้อไม่ได้หยุดแค่นี้ดอกเบี้ยก็อยู่แค่นี้ก็ต่อไปก็ไม่ได้ต้องมีการพักและขึ้นต่อและจะอยู่ระดับสูงต่อไปนั่นเป็นที่มาของการไล่ดอลลาร์สหรัฐและทำให้ทุกสกุลอ่อนค่าลงหมดเลยนะครับและอะไรล่ะครับทำให้วันนี้ต้องมามองว่าสามสิบแปดบาทห้าสิบถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ส่งกันด้วยนะฮะท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับสิ้นปีนี้สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์เงินบาทอ่อนค่ามากที่สุดในรอบสิบเจ็ดปีสามเดือนที่เกิดขึ้นเชื่อหรือไม่เชื่อส่งครับใครคิดว่าเชื่อพิมพ์เชื่อฮะใครคิดว่าไม่เชื่อก็พิมพ์ไม่เชื่ออันนี้ง่ายๆมากเลยนะฮะ สาเหตุที่ทำให้อ่อนขนาดนั้นก็เพราะอะไรครับ นักลงทุนต่างประเทศจะคิดอยู่อย่างหนึ่งครับว่าหนึ่ง เอาละเข้าใจได้ว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยครับปีนี้ก็อาจจะงอนแง่นพอสมควรละแม้จะมีเครื่องจักรเรื่องท่องเที่ยวแต่ปรากฏว่าก็เจอเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ก็คือเรื่องของการยิงกันในสยามพารากอนถูกไหมครับต่อมาแล้วก็จะพบว่าส่งออกก็เข้าใจได้ว่าปีนี้ทั้งปียังไงส่งออกไทยไม่มีทางตีตื้นกลับมาเป็นบวกได้มีแต่จะลบมากลบน้อยศูนย์นี่ยังเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ ตัวต่อมาครับไอ้กำลังซื้อของในประเทศตอนนี้ก็มีปัญหากันอยู่นะฮะก็กำลังรอคอยนะครับที่เรียกว่า Helicopter Money Digital หรือที่เรียกว่าอะไรครับเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นตกลงจะทำหรือไม่ทำต่างฝ่ายก็บอกทางรัฐบาลบอกทำแน่ทุบโต๊ะทำแน่นอนส่วนค้านก็ค้านไปตามสไตล์ของเขานะฮะดังนั้นแล้วถ้าดูสามเครื่องจักรนี้แล้วนี่นะครับก็บอกว่าถ้าจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ รัฐบาลจะทำยังไงในการกระตุ้นกำลังซื้อ ซึ่งนาทีนี้ก็คือเปิดโปรเจกต์โครงการเรียกว่าดิจิทัลหนึ่งหมื่นออกมา ก็ใช้เงินเท่าไหร่ก็คือ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท และถามว่าสิ่งสำคัญที่นักลงทุนเขามองก็คือว่าเอาละจะใช้เงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่เอาเงินมาจากไหน เอาเงินมาเมื่อไหร่ และใช้วิธีไหน และใช้วิธีไหนนั้นจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ในการให้ระดมเงินออกมาได้เป็น ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท ตอบโจทย์กับโครงการตัวนี้ จนถึงนาทีนี้ยังไม่มีความชัดเจนไงฮะ อย่างที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปเรื่อยๆนะครับ นักลงทุนต่างต่างประเทศเนี่ยชอบอยู่อย่างเดียวครับ ไม่ขาวก็ดำ เทาๆไม่เอานะฮะ เหมือนบ้านเราก็เทาๆก็ไม่ชอบเหมือนกันนะฮะ จะได้รู้ไปเลยครับ ไม่หัวก็ก้อยหมู่หรือจ่านะครับ จะเป็นพลเอกหรือพลตรีก็ว่ากันนะฮะ ดังนั้นแล้วนี่นะครับก็เลยทำให้นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนยังคงถอยห่าง ประเด็นที่สองก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตราสารหนี้หรือว่าในตลาดหุ้นซึ่งผมก็ทำคลิปมาหลายครั้งแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ประเภทเรียกว่าบอกลาจากตลาดหุ้นไทยบอกลาจากตลาดตราสารหนี้ไทย ขายทิ้งกันแบบชนิดที่เอาเงินกลับประเทศเพราะว่าส่วนต่างดอกเบี้ยของอเมริกาขณะนี้ลิบลิ่วและสูงเหลือเกินนะฮะสิ่งสำคัญต่อไปนะครับก็คือว่าเขาก็มองกันต่อครับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่จะทำให้เงินบาทนั้นร่วงอ่อนไปมากกว่านี้ก็คือว่าถ้าสมมุติเปิดช่องทางการระดมทุน ในการที่จะเอาเงินมาใช้สำหรับโครงการเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นนั้น ตีได้สองทางนะอันนึงออกมาแล้วปรากฏว่าเข้าใจเป็นไปได้มีเหตุผลพอรับได้เงินบาทก็ดูจะทรงคุณค่าขึ้นมานิดหน่อยแต่ถ้าเปิดมาแล้ว วิธีที่ระดมเอ๊ะมีคำถามต่อ ปริมาณที่ระดมเอ๊ะมีคำถามต่ออันนี้แหละครับก็จะมีการเทบาทลงไปต่อนะฮะซึ่งทั้งหมดมันเชื่อมยาวต่อกับอะไรครับวินัยทางด้านการคลังนะครับที่บรรดานักเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับไม่เต็มร้อยหรือว่าเก้าสิบเก้าคนเนี่ยพยายามที่จะบอกอยู่ตลอดเวลาครับว่ามันต้องรักษาวินัยการคลังมันจะไปชนเพดานหนี้อยู่แล้วแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นต้นทุนในอนาคตและเดี๋ยวมันก็กระตุ้นได้ไม่คุ้มเสียอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นด้วยเหตุผลตรงนี้ก็เลยทำให้ธนาคาร อาร์ บี ซี Capital Market ยังให้น้ำหนักนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของว่าทิศทางแรงกดดันของบาทมันมีสูงแน่ๆต่อให้ สามสี่ ปัจจัยที่ผมพูดมาสักครู่เนี่ยนะครับมีสักสองอย่างไปในทางบวกแต่อีกสองอย่างยังฉุดหนักเนี่ย สุทธิเน็ตเน็ตก็จะขายเงินบาทต่อเนื่องครับดังนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังสำหรับหลายคนที่จะไปเที่ยวในช่วงปลายปีว่าคุณซื้อบาทแพงแน่เพราะคุณต้องใช้บาทมากยิ่งขึ้นเอาง่ายๆสมมุติใครมีแผนจะไปญี่ปุ่นเนี่ยฮะเอาแค่วันที่ยี่สิบกันยายนเนี่ยท่านผู้ชมใช้สามสิบหกบาทสามสิบสี่แลกได้ละหนึ่งดอลลาร์นะแต่ถ้าสมมติอย่างที่เขาวิเคราะห์ไว้นี่นะฮะถ้าไปถึงพฤศจิกายนเกิดมาก่อนสิ้นปีอีกเป็นสามสิบแปดบาทห้าสิบถ้าท่านผู้ชมต้องใช้ทั้งสามสิบแปดบาทต้องใช้เพิ่มขึ้นอีกประมาณบาทกว่าๆต่อหนึ่งดอลลาร์ในการแลกเที่ยวก็เริ่มไม่สนุกแล้ว ค่าตั๋วเองตอนนี้ก็ยังแพงอยู่นะบางคนจองใกล้ๆก็เจอตั๋วแพงอย่างที่เรียบร้อยและเป็นการแพงแบบผิดในภาวะปกติเพราะยังไม่กลับไปสู่คืนในภาวะก่อนโควิด สิบเก้า แถมค่าเงินก็มาอ่อนหนักเขาอย่างนี้เข้าไปอีกนะครับดังนั้นก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้ดูนะฮะแล้วก็ลองประเมินทิศทางสถานการณ์ไปร่วมกันนะครับงั้นอย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับสามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ปลายปีนี้จะเกิดขึ้นถ้าเชื่อก็พิมพ์คำว่าเชื่อนะครับถ้าไม่เชื่อก็พิมพ์คำไม่เชื่อแล้วส่งมานะฮะ